กราบนมัสการ พระคุณเจ้าครับ สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ ผม พบโดย ไม่ได้มีความตั้งใจเลยว่าจะต้องขึ้นมานั่งบนเวทีนี้คนเดียว และพูดคนเดียว แรกที่ผม ขึ้นเป็นผู้ที่นำเสนอรายการนี้เข้าสู่รายการวันนริศประจำปีนี้ ผมได้หวังว่าเราจะมี นักวิชาการหลายคน ตั้งโต๊ะยาวมา แล้วก็ช่วยกันพูดให้ท่านทั้งหลายได้รับความ รู้ และถ้า ผมบอกชื่อของท่านนักวิชาการที่ผม ตั้งใจจะเชิญมาเนี่ยท่านจะได้รับความบันเทิงด้วย สนุกสนานมากนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่มีใคร รับที่จะมาได้เนื่องจากสาเหตุต่างๆส่วนใหญ่ก็คือท่านไม่ว่างกัน ผมก็เลยต้องรับหน้าที่นี้มาพูดอยู่คนเดียว ดังนั้นผมก็เลย ตั้งใจว่าผมจะพูดให้ท่านได้รับความบันเทิงด้วยไหนๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว นะครับ ผมขอกราบสวัสดีท่านทั้งหลาย และขอนำแนะนำตนเองก่อนว่าผมเป็นใคร แล้วก็สำคัญกว่านั้นคือมาทำอะไรอยู่ในการบรรยาย ในวันนี้ ผมได้เตรียม เอกสารสำหรับมาฉายบนจอนิดหน่อยไม่ไม่ไม่มากนักนะครับ ผมจะนำเสนอ ภาพแรกเลยคือภาพนี้ ภาพนี้ผมถ่ายมาจากสาส์นสมเด็จเล่มใหม่เอี่ยมเลยใหม่ล่าสุดนี่แหละ นะครับ ที่ฉายภาพนี้ขึ้นไปในขั้นต้นก็เพื่อที่จะเป็นการแนะนำตนเองให้ท่านรู้จัก ท่านจะมองเห็นพระรูปของเจ้านายสองพระองค์ อยู่บนปกหนังสือเล่มนี้ นะ ผมขอเรียนแนะนำตัวเองว่า คนหนึ่งเป็นตาอีกคนหนึ่งเป็นปู่ของผมครับ นี่คือ วิธีแนะนำตนเองที่ ผมใช้มาบ่อย เพราะว่ามีความภาคภูมิใจนักหนาว่า ตนเองเนี่ยเป็นเชื้อสายสืบสกุลมาจากปราชญ์สองท่าน ผมขออนุญาตใช้คำว่าปราชญ์เนี่ยเพราะว่าเขายกย่องท่านเป็นปราชญ์ไปแล้วทั้งสองพระองค์ ในขณะเดียวกัน เขาก็มามองหน้าผมแล้วบอกนี่ ถ้าพระองค์นี้เป็นตาพระองค์นี้เป็นปู่เนี่ย ตามคติที่รู้ที่ว่าพูดว่าลูกไม้ย่อมตกไม่ไกลต้น คุณก็น่าจะเป็นปราชญ์ไปกับเขาด้วยนะ ผมโดนลูกนี้มาบ่อยมาก ผมก็ต้องยกมือไหว้ใครก็ตามที่พูดอย่างนี้กับผมแล้วบอกว่าขอโทษครับ คนนี้มันไม่ใช่ปราชญ์ครับ ผมก็เป็น เด็กไทยธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่ง บังเอิญเกิดมา ในในโชคชะตาชีวิตว่าเกิดมาเป็นหลานตาของสมเด็จ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และเป็นหลานปู่ของสมเด็จ เจ้าฟ้ากรมพระยานเรศรานุวัติวงศ์ นะครับ แต่ผมอยากจะเรียน แนะนำตัวเองเพิ่มเติมไปว่า ผมเนี่ย เป็นคนที่เกิดมาประหลาดมากมีวิถีชีวิต ประวัติของชีวิตประหลาดมาก โดยจะเล่าว่า ผมเรียนไม่จบสักหลักสูตรเดียวที่ได้เรียน จนโตแล้วถึงได้ถึงได้เรียนจบ นะ ผมสรุปอย่างนี้ให้ฟังครับ ผมเป็นเด็กเล็ก อยู่ที่นี่ ทุกอย่างมัน เป็นชะตาชีวิตที่ทำให้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ในวันนี้ ผมเกิดที่วังปลายเนินนะครับทุกท่านคงจะรู้จักก็คือเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของสมเด็จกรมพระยานเรศรานุวัติวงศ์อยู่ที่ตำบลคลองเตย พอผมมีอายุได้สามขวบ จำได้ว่าวันหนึ่ง ผู้ใหญ่พาผมเข้าไปเฝ้าสมเด็จปู่ จำได้ติดตาเลยวันนั้นนะครับ สิ่งที่ ผมมองเห็นคือ ตัวเองเนี่ยสูงแค่ตาสูงกว่าที่นอน ของท่าน มองเห็นเหนือ ที่บรรทมของท่านนิดเดียว แล้วสิ่งที่ผมเห็นวันนั้นจำได้ติดตาก็คือมีคนแก่แก่แก่มากคนหนึ่งนอนอยู่บนที่นอนนั้น ลักษณะรูปทรงเหมือนกับเป็น หนังหุ้มกระดูก นะ แล้วก็จำได้ว่า มีเสียงผู้ใหญ่คนหนึ่งพูดดังๆว่า จะ ไปได้แล้ว ผมจำความทรงจำอันนี้เป็นความทรงจำที่เก่าแก่ที่สุดที่ตัวเองจำได้อยู่ และผมก็มาเล่าให้ลูกหลานฟังว่า เข้าใจว่า ผมถูกพาเข้าไปกราบทูลลาท่าน ในวันสุดท้ายของพระชนชีพ นะครับ จำได้ปู่ท่านนี้จำได้ และในเมื่อท่านได้สิ้นพระชนไปแล้วเนี่ย นะ มีตำนานอันหนึ่งที่อยู่ในสกุลจิตรพงศ์ที่ ผมอยากจะเล่าให้ฟังสักหน่อยท่านทั้งหลายมา สนใจกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัยศิลปากรนี่ก็คงจะเป็นเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหา ของมหาวิทยาลัย ศิลปากรกระมัง ซึ่งมี ท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีคอราโดเฟโรจีเนี่ย ท่านเป็นพระสหายของสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ หลังจากที่ได้ทำงานร่วมกันมาเป็นเวลาหลายสิบปี เรามีตำนานที่เล่าขานกันไว้ว่าในวันสุดท้ายของพระชนชีพเนี่ย อาจารย์เฟโรจียืนเฝ้าคอยอยู่ที่ชั้นล่างของพระตำหนักที่วังปลายเนิน พอมีข่าวลงมาจากห้องบรรทมว่า สมเด็จท่านสิ้นพระชนไปแล้วเนี่ย มีคนพบเห็น อาจารย์เฟโรจียืนเอาศีรษะโขกกับฝาตำหนัก แล้วก็พึมพำน้ำตาไหลว่าพอกันทีพอกันที นี่เป็นตำนานนะฮะที่พวกเราเล่าขานกันผมก็ยังเล่าตำนานนี้ให้กับคนรุ่นต่อๆไป ให้เขาได้รับฟัง ทำไมเอาของพวกนี้มาเล่าให้ท่านฟังก่อนที่จะพูดถึงหนังสือเนี่ย ก็เพราะว่า ผมอยู่ในกลุ่มของนักวิชาการที่บ่นมากในเรื่องหนึ่งบ่นกันมากทีเดียวคือ ในคุณงามความดีของชาวไทย จะพูดถึงภูมิปัญญาก็ตามจะพูดถึงความสามารถพูดถึงวิสัยทัศน์ในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองจนอยู่รอด สารพัดสารบัดความความความชื่นชมยินดี ในเรื่องราวของคนไทยโดยเฉพาะในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย ผมเป็นผู้ที่บ่นว่าคนไทยเราบกพร่องอยู่อย่างหนึ่งมาก คือการที่จะเขียนบันทึกเหตุการณ์ประจำวันไว้ ในขณะที่มันเกิดขึ้น เราไม่นิยมครับในเรื่องนี้และไม่ชำนาญด้วย ถึงขนาดที่ประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยไม่มั่นคง ประวัติศาสตร์ที่เรามีอยู่มีการบันทึกไว้เนี่ยบันทึกไว้เป็นเวลายาวนานหลังจากที่เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วถูกบันทึกโดยคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเรียกว่าอะไรดี จะเรียกว่าพระราชพงศาวดารก็ได้ หรือแม้กระทั่งเรียกมาจนถึงประวัติศาสตร์เองนั้น มันมาจากคำบอกเล่าทั้งนั้น ไม่ใช่มาจากความทรงจำหรือการบันทึกความทรงจำของผู้ที่ได้พบเห็นมีประสบการณ์อยู่ในเหตุการณ์จริง ส่วนใหญ่นะ ผมเน้นคำว่าส่วนใหญ่ แล้วผมก็บ่นกับเพื่อนนักวิชาการมาตลอดบอกว่าเราแก้ได้ไหม นิสัยของคนไทยที่ไม่บันทึกเหตุการณ์ในขณะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแก้เสียได้ไหม นี่ไงครับ เรามีตัวอย่างของการบันทึกเหตุการณ์แนวคิดประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ยเป็นประจำวันเนี่ยเรามีครับในที่สุด ผมเรียนอยู่ในโรงเรียนไทยเนี่ยจนถึงประโยคมัธยมศึกษาตอนต้น หลังจากนั้นไม่จบประโยคม.ต้นด้วยซ้ำไป ผมถูกส่งไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ ในประโยคมัธยมศึกษาของประเทศอังกฤษ ในประเทศอังกฤษนั้นผมเรียนจบประโยคการศึกษาสามัญของเขา แล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยสำเร็จ เรียนในมหาวิทยาลัยจนจบปริญญาตรีจบครับ แล้วก็ได้รับปริญญาโทของประเทศอังกฤษกลับมา พอกลับมาก็เข้ารับราชการในกรมศิลปากร รับราชการ ตรงนี้ก็ต้องเล่าให้ท่านฟังอีกว่าไม่ต้องคิดเลยว่าผมจะไปรับราชการที่ไหน มันคือ destiny คือมันเป็นความความความอัตโนมัติของการดำรงชีวิตของผม ไม่ต้องคิดด้วยซ้ำไปว่าจะรับราชการหรือไม่ เพราะว่าญาติผู้ใหญ่ผมทุกคน พูดเลยว่าจักรรสเธอเรียนจบมาแล้ว เธอต้องรับราชการ ถามว่ารับราชการที่ไหนกรมศิลปากรไม่ต้องคิดเลย ท่านจัดการชีวิตไว้ให้เบ็ดเสร็จเลย ผมก็เข้ารับราชการที่กรมศิลปากร แล้วกรมศิลปากรก็บรรจุให้ผมเป็นครูอยู่ที่วิทยาลัยช่างศิลป์ ซึ่งในขณะนั้นมีอาจารย์สวัสดิ์ตันติสุขเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัย โอ้โห ท่านที่เคารพ พอผมเริ่มสอนหนังสือในวิทยาลัยช่างศิลป์แห่งประเทศไทย ผมถึงได้รู้ตัวและตระหนักว่าผมไม่มีความรู้ไทยเลย เพราะผมไม่เคยเรียนมา ท่านเข้าใจไหมไอ้คนคนนี้งงเลย เขาให้ผมสอนหนังสืออ่ะผมเอาอะไรมาสอน เพราะผมเรียนสากลมาตลอด ภาษาผมพูดภาษาอังกฤษอย่างดี แต่ภาษาไทยพออ่านออกเขียนได้เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็เขาให้ผมสอนประวัติศาสตร์ศิลปะ ผมไม่รู้ประวัติศาสตร์ศิลปะไทยครับ อาจารย์เฟโรจีเป็นใครผมยังไม่รู้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นประวัติศาสตร์ศิลปะของอังกฤษของยุโรปใกล้ใกล้ในแดนใกล้ชิดอังกฤษผมรู้ดี เพราะว่านั่นคือหลักสูตรของเขาเราไปเรียนมา ท่านครับ ผมตัดสินใจตั้งแต่บัดนั้น ผมต้องเข้าโรงเรียนใหม่เลย ใหม่หมดเลยคือต้องพยายามเรียนรู้วิชาที่เกี่ยวกับศิลปะไทยเนี่ยด้วยตนเอง และผมก็ปฏิบัติไปตามความเข้าตั้งใจนั้น ผมเรียนรู้ในระบบนอกหลักสูตรหมดเลยครับ เรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยวิธีอะไรยกตัวอย่างเช่น แน่นอนผมมีเพื่อนอาจารย์ ที่ส่วนใหญ่เป็นศิลปินไทย อยู่ที่วิทยาลัยช่างศิลป์หลายท่าน ผมไปกับเขาตลอดเลย เขาจะไปเที่ยวไหนไปทำงานหรือจะไปรีเสิร์ชไปอะไรก็ตามเนี่ย ผมเดินตามเขาไปหมดแล้วผมฟังและฟังและเก็บความรู้มา เขาพูดอะไรกัน เขาบ่นเรื่องอะไรกัน แม้กระทั่งในวงเล่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ผมก็ไปนั่งฟังเขาว่าเขาคุยอะไรกัน วิถีชีวิตของศิลปินไทยเนี่ยมันเป็นอย่างไร ผมปฏิบัติเช่นนี้มาจนถึงปัจจุบันครับ ขณะวันนี้ที่ผมมานั่งพูดกับท่านเนี่ย ผมก็กำลังยิ่งก็ยังคงหาความรู้ใส่ตนเองที่เกี่ยวกับศิลปะของคนไทยอยู่ตลอดเวลา ท่านครับ ให้ลูกไม้ลูกนี้มันตกไกลต้นมากนะฮะ แต่แล้วจากความปรารถนาและเพียรพยายามที่จะศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ผมก็ได้รับเมตตาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้ไปสอนอยู่ที่นั่น วิชาเดียวกันประวัติศาสตร์ศิลปะและประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ และขณะนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจ้างผมไว้ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอโทษเป็นการแนะนำตนเองที่ยืดยาวไปหน่อย แต่ว่าจักรรถคนนี้ในขณะนี้เนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รู้ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยที่มีคนอยากฟัง วันนี้ท่านรู้จักผมมาก่อนหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ว่าวันนี้ท่านมานั่งฟังผมแล้ว ผมก็ดีใจและขอขอบพระคุณที่ให้เกียรติมาฟัง แล้วผมหวังว่าสิ่งที่จะพูดในเรื่องของการชำระสาส์นสมเด็จในวันนี้เนี่ยจะแสดงให้ถึงมิติของความอยากรู้อยากเห็นอยากฟัง อยากไปหมด ถึงขนาดที่เพื่อนสนิทของผม เขาบอกเขาเรียกผมว่าจักรรถแกนะเป็นคนสอดรู้สอดเห็น นี่ครับ ผมมีผมมีสมัญญานามแบบนี้ เพราะผมอยากรู้ไปหมดทุกอย่างนะครับ เอาละขออนุญาตเข้าสู่เรื่องที่จะพามาพูดให้ท่านฟังสักทีหนึ่ง ท่านทั้งหลายรู้จักหนังสือที่มีชื่อว่าสาส์นสมเด็จอย่างดีอยู่แล้ว รู้จักกันมานานแล้วด้วย แล้วก็รู้ด้วยว่าเป็นการรวบรวมจดหมายที่พี่น้องสองคนเขียนถึงกัน เขียนโต้ตอบกัน พี่น้องสองคนนี้ก็คือ หนึ่งก็คือกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งมีมีวันประสูติก่อนกรมพระยานริศหนึ่งปีครับ แก่กว่ากันหนึ่งปี กรมพระยาดำรงเป็นพี่พระองค์คล้ายนะครับ ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้า ส่วนสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานเรศรานุวัติวงศ์เนี่ย ท่านประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก แก่กว่ากันปีเดียว เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งคู่ เกิดใกล้กัน โตมาด้วยกัน อยู่และอยู่ในวังหลวง ด้วยกันเล่นมาตลอด ก็ไม่น่าแปลกใจใช่ไหมว่าท่านจะเป็นพี่น้องที่รักกันใกล้ชิดกันมาก เมื่อถึงเวลาโสกันท่านก็ได้รับพระราชทานโสกันตามประเพณี แล้วก็เสด็จออกจากฝ่ายในของวังหลวงมาตามขัตติยราชประเพณีทุกอย่าง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานเรศรานุวัติวงศ์ได้รับพระราชทานวังท่าพระแห่งนี้เป็นที่ประทับ สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านได้รับพระราชทานวังที่ปัจจุบันเราเรียกกันโดยคุ้นๆว่าวังวรดิตอยู่ที่ถนนหลานหลวง นะครับ ท่านก็คงจะติดต่อไปมาหาสู่กันตลอด แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ท่านเริ่มเขียนจดหมายถึงกันเนี่ย ฉบับแรกท่านเขียนเมื่อพศ สองพันห้าร้อย สองพัน สี่ร้อย ห้าสิบสาม นะฮะ ซึ่ง ผมได้ ได้ได้ได้รับทราบจดหมายฉบับแรกที่ท่านเขียนถึงกันแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างจะแปลกใจเพราะว่าในวัยเยาว์เนี่ย ผมได้ยินว่าท่านเริ่มเขียนจดหมายติดต่อกันเนี่ยเมื่อช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงท่านเสด็จออกจากกรุงเทพมหานครไปอยู่ไกลโพ้นที่เมืองปีนัง แล้วก็ท่านถึงได้เขียนจดหมายถึงกันเพื่อที่จะ พูดพูดคุยสังสรรค์ซึ่งกันและกันทางจดหมาย จริงๆแล้วฉบับที่หนึ่งเนี่ย ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองยาวนานมาก เราก็ค้นสิใช่ไหมว่าอะไรทำให้ ท่านเริ่มเขียนจดหมายถึงกันความจริงในกรุงเทพนี่ท่านก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากกันนักหนา ผมค้นพบว่า ฉบับแรกที่นะเป็นเป็นจดหมายของกรมพระยานฤทธิ์ส่งถึงกรมพระยาดำรง ขอร้องให้เขียน พระประวัติของแม่ของท่าน พระองค์เจ้าพรรณราย พระองค์เจ้าพรรณรายเนี่ยได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว แล้วก็กรมพระยานฤทธิ์ก็มีพระประสงค์จะพิมพ์หนังสือ ประวัติ หนังสืองานศพเริ่มมีแล้วนะครับในช่วงนั้น ก็เลยทรงเขียนไปขอร้องให้กรมพระยาดำรงช่วยผูกพระประวัติของ พระองค์เจ้าพรรณรายเพื่อพิมพ์ในหนังสือที่ระลึกในงานพระศพนั่นเอง แล้วจากจุดนั้นเนี่ยก็มีการโต้ตอบกันระหว่างพี่น้องสองคนนี้เรื่อยมา นี่คือจุดเริ่มของการเขียนจดหมาย ในช่วงต้นๆผมพบว่า ท่านไม่ได้เขียนกันทุกวัน ก็แล้วแต่จะมีเวลาแล้วแต่จะมีจิตใจที่จะเขียนจดหมายตอบกัน ส่วนใหญ่แล้วก็ฉบับต่อฉบับทำนองนั้น เริ่มต้นอย่างนี้ ในไม่ช้า จดหมายนี้แม่มันไม่ใช่พี่น้องคุยกันซะแล้ว